ย่าของแท้ลงรูปกับหลานได้ค่ะ ล่าสุดนะคะ แม่นกโตเกียวมิวสิคออกมาโพสต์รูปคู่กับน้องนาริตะ ที่ถ่ายนำกันเมื่อครั้งที่ย่านกเนาะมาเยี่ยมน้องนาริตะตอนที่น้องนาริตะเนี่ยยังเป็นเด็กอยู่ และได้โพสต์ข้อความโพสต์รูปภาพพร้อมแคปชั่นนะคะทำเอา เอฟ ซี บอกเลยว่านี่จือบอย่าของแท้ลงรูปหลานได้ขนาดคนอื่นยังลงรูปหลานได้เลยทำไมคนเป็นย่าจะลงไม่ได้ และย่านกบอกว่าอย่ามาสั่งให้ข่อยลบข่อยวินแดดค่ะ อืมทำเอา เอฟ ซี นะคะ เข้าไปตบมือกันรัวๆ และก็บอกว่าเนี่ยย่าของจริงทำไมจะลงรูปหลานไม่ได้เนาะพี่น้องเนาะ สาวโบแบกก็จะขึ้นมาให้พี่น้องเบิ่งนะคะ เป็นรูปที่ย่านกเนี่ยมาถ่ายกับน้องนาริตะเมื่อตอนที่น้องนาริตะเนี่ยน่าจะได้สักประมาณขวบหนึ่งบอกพี่น้อง โดยย่านกนะคะ ได้ขึ้นแคปชั่นว่า ขออนุญาตลงรูปหลานสาวแนเด้อจ้าอย่ามาด่ามาอย่ามาบอกให้ลบวินแดดค่ะ อ่า นี่นะคะ เป็นแคปชั่นแคปชั่นนี้เลยก็คืออย่ามาด่ามาอย่ามาบอกให้ลบเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีกระแสดราม่าที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยเพิ่นได้ไปหาน้องนาริตะอยู่พัทยา แล้วก็ฮับน้องนาริตะเนี่ยไปเที่ยวร้านรองเท้าเนาะไปซื้อละไปซื้อรองเท้ากัน แล้วก็พาน้องนาริตะไปเที่ยว และเพิ่นเนี่ยก็ได้ถ่ายคลิปไลฟ์สดนะคะทำคลิปให้บรรดา เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยเห็นความน่ารักระหว่างพ่อกับลูกที่ไปเที่ยวนำกันไปซื้อของไปช้อปปิ้งนำกัน แต่ปรากฏว่ามีญาติทางฝั่งอดีตภรรยาเนี่ยเพิ่นได้มาคอมเมนต์บอกว่าแล้วจะเอาลูกมาทำคอนเทนต์ทำไมทำให้บิ๊กเนี่ยถึงกับอึ้งเลย บิ๊กบอกว่าถึงกับอึ้งเลย เมื่อเจออาบุคคลที่สามคือคุณลุงเนี่ยมาบอกว่าแล้วจะเอาลูกมาทำคอนเทนต์ทำไมทำให้บิ๊กเนี่ยเริ่มคิดใหม่ และก็เริ่มจะทวงสิทธิ์ในการดูแลลูกคืนมา ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ใช่การแย่งลูกเนาะพี่น้องบิ๊กก็บอกว่าบ่แม่นการแย่งลูก แต่เป็นการจัดสรรเวลาระหว่างพ่อกับแม่ว่าใครจะอยู่กับลูกเวลาไหน แล้วลูกน่ะสิได้มาอยู่กับบิ๊กตอนใด ซึ่งบิ๊กก็ตกใจที่เห็นข้อความนี้ แล้วทำเอาเป็นมหากาพย์ซึ่งบิ๊กก็ได้ไปปรึกษาทางทีมทนาย ก็คือทนายพัฒน์นั่นแหละเพื่อยื่นเรื่องขอสิทธิ์ในการดูแลลูกๆทั้งสามเออทั้งสองเนาะเพิ่นมีลูกแค่สองคนพี่น้องเออลูกๆทั้งสองแล้วก็อ่าขอแบ่งทรัพย์สินแล้วก็ขอสิทธิ์ในการห้ามบุคคลอื่น บุคคลใดๆเนี่ยที่บ่แม่นญาติเอ่อที่บ่แม่นพ่อแม่เนาะพี่น้องเนาะที่บ่แม่นพ่อแม่ในไสน่ะอย่าเอาหลานเนี่ยไปเฮ็ดคอนเทนต์เนาะพี่น้องเนาะเพราะมันก็จะมีบางครั้งที่เด็กๆเนี่ยบ่อยากให้ถ่ายคลิป แล้วมันก็จะเกิดมุมที่บ่น่ารักออกมาอย่างเช่นอ่ามันมีคลิปออกมาที่น้องนาริตะบอกว่าอย่าถ่ายอย่าถ่ายนั่นแหละพี่น้องไม่ให้ถ่ายก็คือ ตอนนั้นน้องยังอารมณ์ไม่ดีบิ๊กก็เลยบอกว่ากลัวจะเป็นภาพลักษณ์ที่ไม่ดีทำให้อ่าเสียหายเป็นภาพลักษณ์ของลูกเนาะก็อยากจะรักษาสิทธิ์ตรงนี้ให้ลูกนั่นแหละพี่น้องเนาะแต่มื้อนี้นะคะ แม่นกก็เลยออกมาโพสต์ให้พวกเฮาแบบ อ่าจี๊ดเนาะพี่น้องให้พวกเราได้ได้ตลกเฮฮาเพราะว่าแม่นกเนี่ยเราโพสต์เราก็บ่มีหยังดอกพี่น้องก็คือโพสต์ก็คือเราก็โพสต์ตามประสาเรานั่นล่ะเราก็คิดฮอดหลานเนาะคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็คือยายนกนี่ยังบ่บ่ว่างไปหาหลานเพราะตอนนี้ต้องดูแลค่ายเพลงโตเกียวมิวสิคซอยลูกชายเนาะเป็นทั้งแม่บ้าน เป็นทั้งคนเก็บของ เป็นคนสั่งของ เป็นคนขายของ เป็นผู้จัดการออฟฟิศเป็นทุกอย่างเป็นทุกหน้าที่จนบอสบิ๊กบอกว่าออฟฟิศเรานี่ไม่ต้องจ้างแม่แม่บ้านเนาะเพราะมีคุณแม่หม่ามี้เนี่ยเป็นคนดูแลให้ทุกอย่างก็เลยบ่จำเป็นต้องจ้างแม่บ้าน ซึ่งแม่นกก็มีทีมงานอ่ะยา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 นั่นแหละค่ะช่วยกันทำความสะอาดค่ายเพลงโตเกียวมิวสิคซอยกับแม่นกเนาะและเพิ่นก็แล่นเข้าแล่นออกทำเรื่องนู่นเรื่องนี้ให้กับลูกเนาะแต่มามื้อนี้นะคะก็คือในฐานะที่ย่านกเนี่ยเป็นย่าแท้ๆของน้องนาริตะกับน้องโตเกียว ซึ่งเพิ่นก็สิโพสต์รูปหลานของเพิ่นน่ะมันก็บ่ผิดหยังดอก และก็ห้ามบุคคลที่สามนะคะ มาคอมเมนต์ว่าให้ลบ หรือห้ามเอาหลานมาทำคอนเทนต์เนาะเพราะว่าแค่ลงรูปกับหลานนะคะ หลายๆ คนก็มาบอกว่าเออลงโลดย่านก เพราะว่าขนาดคนอื่นน่ะก็ยังลงได้ อันนี้ย่านกเป็นย่าเนี่ยเป็นหยังสิลงบ่ได้อ่านี่ก็คือคำพูดของอันหลาย ๆ ท่านเนาะที่มาบอกว่าย่านกก็เป็นย่าเป็นหยังจะลงรูปหลานบ่ได้ก็คืออย่าอย่ามาสั่งให้ย่านกลบเด้ออ่าย่านกบอกว่าข่อยวินแดดค่ะข่อยบ่ลบจังซี่นะคะพี่น้องมันก็บ่มีหยังนะคะมันเป็นเรื่องราวที่เพิ่นโพสต์น่ารักน่ารักดอกพี่น้อง เพราะว่าช่วงผ่านมาน่ะมันมีกระแสดราม่าว่าเออเอาเด็กน้อย เอาน้อง เอาลูกทั้งสองมาเฮ็ดคอนเทนต์นั่นนั่นซั้นจั่งซี้นะพี่น้องแต่น้องนาริตากับน้องโตเกียวเนี่ยน้องก็ให้ทุกคนถ่ายเบิดนั่นล่ะ ตอนข่อยเห็นน้องอยู่เซ็นทรัลขอนแก่นเนาะเคยมีโอกาสไปเที่ยวครั้งหนึ่งแล้วก็บังเอิญเจอน้องเซ็นทรัลขอนแก่นน้องก็ย่างตุมุติมิให้เฮาถ่ายก็คือเฮาก็สามารถขอถ่ายรูปกับน้องได้นะคะ ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นก็บ่หวงบอสแพรวเพิ่นก็บ่หวงนะคะ ในฐานะแฟนคลับก็ขอถ่ายรูปกับน้องขออนุญาตถ่ายเพิ่นก็ให้ถ่ายนั่นล่ะพี่น้องเนาะแต่อันนี้นะย่านกเราก็อาจจะคิดฮอดหลานเนาะพี่น้องคิดฮอดน้องนาริตะคิดฮอดน้องโตเกียว เราก็เลยลงรูปหลานแล้วก็แล้วก็ติดแคปชั่นเนาะขออนุญาตลงรูปหลานในเด้อจ้าอย่ามาด่ามาอย่ามาสั่งให้ลบนะจ๊ะข่อยวินแดดค่ะอันมันก็เป็นแคปชั่นของแม่นกเนี่ยแล้วก็เป็นคนโพสต์แบบนี้อยู่แล้วเออเราเป็นคนเราเป็นคนอีหยังอะสนุกสนานตลกเฮฮาตามประสาของย่านกนี่ เราบ่มีหยังดอกพี่น้อง เราแค่อยากโพสต์อยากสร้างความสนุกสนานม่วนซื่นแค่นั้นเอง นั่นแหละก็เป็นโพสต์ที่ทำให้เกิดกระแสฮือฮาขึ้นมาอีกครั้ง หลายๆเพจหลายๆช่องก็เอาไปลงเนาะว่าเออย่านกบอกแบบนี้ อย่ามาสั่งให้ลบนะวินแดดจังซั่นจังซี่เนาะพี่น้องเนาะมันก็เป็น ทำให้ เอฟ ซี เนี่ยพอได้เม่นได้หัวเนาะพี่น้องเนาะซึ่งผู้ใหญ่บ้านนะคะ เพิ่นก็ได้ไปออกรายการ คุณธัญญากับคุณพี่ธัญญากับพี่เป็กกี้บอกถามเกี่ยวกับเรื่องราวที่ว่ามีการอขอสิทธิ์ในการดูแลบุตร ขอสิทธิ์ในการปกครองบุตรคนละครึ่งกับทางอดีตภรรยาก็คือบอสแพรวเนาะบอสบิ๊กเพิ่นก็ตอบอย่างใช้สติเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ถามถึงกรณีที่มี ญาติทางฝั่งอดีตภรรยาเนี่ยได้มาเม้นว่าเอาลูกมาทำคอนเทนต์ทำไม แล้วบิ๊กเนี่ยรู้สึกแบบใดบิ๊กก็บอกว่าก็อึ้งไปพักหนึ่งก็บ่คิดว่าจะเจอคอมเมนต์แบบนี้ เพราะมันก็เป็นลูกของเรา แล้วเฮานี่ก็ถ่ายคอนเทนต์ลูกมาตั้งแต่ลูกยังอยู่ในท้อง ฟังเสียงหัวใจลูก คุยกับลูกตั้งแต่อยู่ในท้องเนาะพี่น้องเนาะก็ถ่ายมาตลอดจนคลอดจนเกิดมาก็ถ่ายบ่ว่าไผสิอยากถ่ายลูกก็ให้ถ่ายตลอด แต่พอเจอคอนคอมเมนต์แบบนี้ มันก็ทำให้อึ้งไปเลย แล้วก็ทำให้บิ๊กกลับมาฉุกคิดว่า เฮ้ยนี่มันลูกเฮานี่หว่า นี่มันลูกเฮาแล้วเฮาเป็นคนเฮ็ดให้เกิดมา แล้วเฮาแค่ถ่ายรูปกับลูกเฮาในโมเมนต์ที่มีความสุขเนี่ย มันก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยทำให้บิ๊กเนี่ยก็อยากมีเวลาดูแลลูก และมีคอมเมนต์มาถามว่าจะเอาเวลาไหนไปดูแลลูก ขนาดทำงานเนี่ยยังเฮ็ดงานนี่มื้อนึงแทบจะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้ว โอ้ยพี่น้อง การทำงานเนี่ยมันก็มีเวลาพักเวลาละเวลาว่างอยู่ดอกพี่น้อง คือบิ๊กเนี่ยก็คืออยากจัดสรรเวลาในการเจอลูก ยังจะพาลูกไปต่างประเทศจากสิบมื้อจังซี่นะพี่น้อง ก็จะได้แบ่งเวลาถูกว่าวันไหนวันไหนเป็นของบิ๊กจังซี่ แล้วก็ถ้าเอามาเลี้ยงน่ะย่านกเราก็คอยประกบอยู่แล้ว ย่านกเราก็มาอยู่ประเทศไทยแล้วเนาะเรามาจากอ่าฟินแลนด์เราก็ย้ายมาอยู่ประเทศไทยแล้วเราก็พร้อมประกบลูกประกบหลานอยู่แล้วนะพี่น้องเนาะอย่าย่านว่าบ่มีคนเบิ่งเพียงแต่บิ๊กเนี่ยอยากอยากมีเวลาชัดเจนว่ามื้อใดสิอยู่กับลูก จะได้จัดสรรเวลาในการรับงาน และการจัดสรรเวลาที่จะพาลูกไปเที่ยวต่างประเทศก็แค่นั้นเองเนาะพี่น้องเนาะส่วนโพสต์ของย่านกมื้อนี้ก็คืออยากลงรูปกับหลาน อยากถ่ายคอนเทนต์กับหลาน อยากคิดฮอดหลานน่ะพี่น้องก็แค่นั้นล่ะค่ะมื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ